อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบอืมสวากขาโต
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
อืม จุดนี่ จุดแล้วก็ปักอืม ปักซ้ายขวานี่ จุดเบิดนี่นี่ถือเอานี่ ถือเอา เนี่ย
<laughs> มักนี่ก็ลายอย่างอยู่ทั้ง
เดี๋ยว จุดนี้นี่นี่ จุดเทียนก่อนแล้วจังเอาธูปมาจุด ตั้งดากมันขึ้นแน่ เออมันจังติดเร็ว เดี๋ยวให้มันลุกดีๆก่อน
จ้า
ถอดต่อบ่ ทูบบ่ ทูบต่อเราคือได้รอบบ่
บ่แล้วจุ่มไปเลย จับแน่ที่ละ อืม
อันนี้เด้บ่พ่อใหญ่
อืมจุดเปิดแล้วบ่นี่
ชุดคนละอย่าง
นี่ปักลงไป บ่แม่น
ครับผม
ใกล้ๆเนี่ยทางว่าหนึ่ง
นี่เนาะนี่เนาะ
เออหั่นละ มันพอว่าบ่ล่ะมันปักได้บ่ มันปักบ่ได้หาเตรียมมาสับ
เดี๋ยวเขียนมันเนี่ยคือ
อืม
ตัวเสียมาเพื่อนเร็ว
อืมคันปักบ่ลงนะ
ไม่ไม่เอา
เอาไปถือเอาที่ละนี่เออน่ะมันจังถนัด มันก็คงดีบ่ล่ะบัง อ๋อ ครับ
ครับ
เอาไหมครับแม่
ครับเนี่ย ครับได้ใช้ทิ้นไปได้ก็ได้วนมานี่หอบนี่
ยายพรยืนอยู่เห็นของตัวค่ะ
นั่นวนไปพุ่น
แล้วก็ฝากฝากซื้อให้
เด็กน้อยเอาไหม
อย่าเพิ่งสิ
ออกมา อ๋อไปอีก
อีกเวอีกเว thank you.
หาจานมาไว้แน่นี่ หาจานมาว่าง
จานมาใบ
เปิดปอจาน
อืม
หนึ่งเพื่อน
มาเนี่ยใบหนึ่งไว้ลูก
อืม อืม
ไม่ใช่อันนี้ก็ชุดแล้วนะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวถึงบดมันก็แม่ต้นนั่น
อ๋อ
อืม
เพื่อนเพื่อนแล้วเสียมาเพื่อน
สองยอ
ดึงออกไปยากๆได้นะเออ
นั่งเหยียดขาเนาะ
สิบสอง
เยี่ยนพี่ เขาพูดบ่แม่นบ่ถึกเออน่ะมันต้องเวียนขวาเอาขวาเข้าเออ
หนึ่งรอบ
นับเอา
หนึ่ง
สองรอบ
สอง หนึ่งสอง
สามรอบ
หนึ่งสองสอง
เร็วสี่
หนึ่งสอง
ห้า
หนึ่งสอง สาม
หก
สี่ห้า หกเจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
แปด
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เกา
สิบ้สี่ สิบห้าสิบหก
สิบ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอ็ด
ผู้เพิ่นมีสำนักเดินเพิ่นที่เฮ็ดไว้ทักไว้
สิบสองอ่ะสิบสองเหรอ
บางคนนะเอามาพี่เอาวางลงนี่ เออวางลงนี่เออ อย่ามาเก่งที่จะเสียมาพี่อยู่
เอาไปใต้ล่าเขาเขา
เก่ง นี่เรื่องเล็กน้อยนี่นี่ นุ่งมือขึ้น
นั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่ายืนนั่งลงเออ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัจจยังอัจจโยโนเมพันเตอสังฆาเมธาปะเลธาบุเหธากุตะเลเยปยังทุรตาชิตาปมาทกิตาคารวะคารวะคารวะ
เดี๋ยวไปไหน ใส่อยู่
อาธรรมปฏิจฉาพุทธาติสุธรรมาติสุสังฆาติสุติสุรัตนัตเยสุกายเยนะวาจาปมาทะธรรมกริงพันเตสโนพันเตตีนิ พุทธานิรัตนานิอัจยังอัจโยโตปฏิคันหาทาอายติงพันเตสังวรยามาสายสะคารุคารวะปาปนะมหากุศลาเจตนา อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะยาวะมัคคะปลานิพพานปัจจโยโห ตุสาธุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเนทีเประเท
ถวายด้วย
ยคาเมตลุวนาคาเนเคหวตุมิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยคคันทัพนาคา ดิทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวกาโลอายัมมทันตาธรรมสวกาโลอายัมมทันตาธรรมัส
อายุลกแล้ว
สมณกาโลอายัมทันตาอายันตุภูมิเทวังนามามิข้าพเจ้า ขอยอกรจุลีโดยยินดีเคารพคำน้ำนบเทพบดีกรุงพาลีเรืองเดชเทเวศสิทธิการชมย่านโดยบน พระชัยมงคลเทพวารารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาภูมิสถานอภิบาลบำรุงเขตณนิเวศ พิธีมณฑลแห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้า จะได้กระทำยาคพิธีพีกรรมตามบรรพิสัยจารีตโบราณพยาน ในวันนี้และอำนวยอวยพรให้นาง
นางสาววิรัญญิภา พลบุญ
เออเธอจะก็ได้กระทำ พิธีสะเดาะพระราหู เข้าพระเสาแทรก จงมาช่วยปัดเป่าพยันตรายทั้งหลาย ทั้งปวงให้หายสิ้นไป หลังจากนั้นให้เธอมีอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกๆประการเธอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนัง
กินข้าวปุ้นมา ที่พี่เฟิร์นบอกว่าโคตรเผ็ดอะ เผ็ดจริง
เตชีวิตังยาวนิพนังสนังคฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตัง อนังสนังคฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังคฉามิทุติยมปีพุทธัง
พ่อครับเขาทำอะไรเหรอ
อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังคฉามิทุติยมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสนังคฉามิ
วายุมาเอานี่ออกก่อน ไฟไหม้
ตติยมปีสังฆังอายุวัฒนังเต
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ข้างล่างออก
ชีวิตัง ยาวนิพนังสนังคฉามิ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพะระหะจเทวานังสุริยันมิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุเอเตนะมังคลเตเชนะ ลาภะโสถีภวันตุเตสัพพะโสถีภวันตุเต อธิอุณหิตวิทโยธัมโมโลเกนุตโรสัพพะตถายตถายตังตวังกันหายเทวเทวริวัเจรายนันเนมนุเตปาวเกพยาเกนาเกวิเสภูเตอากามเรนวาสพัตมามรณามุโตตเปตวาการมาริตัง ตัสเสวะอาภาเวนะหัวตุเขโวสุขีสทาสุตสีลังสมาทายะ
เหมือนตาชาแบบ ที่เขาร้องอยู่
ธัมมังสุจริตังจเรตเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิกิตังจินติตังปูชังธารนังวาจนังกรุงปเรสังเทศนัง
เหมือนแต่น้ำหน้า
สุตวาตัสสะอายุปวัตติ
ที่เขาทำอะไรกันเหรอ ไหว้เรา ฮะไหว้เรา
ติมิทันเทสปโลกตมีมาในธัมภาวเยปริมาณังอุทังอโตจติริยันจาสัมภาทังเวรังอตปตังติสันจรัง
มั้ง ไอ้คนบอกว่า ไหว้ จับ
นิสินโนวาทยาโนวายาวพระลาภังภวันตุเตระกันตุสุรกันตุ
ไหว้
ทักษิณละตมิงพระพุทธคุณังทักษิณละตมิงพระธรรมเมตังทักษิณละตมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันเจเยสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย เคราะห์วันให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้คลายเคราะห์ปีให้หายเหมือนน้ำดับไฟวิวันเจเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเตระขันตุสุรขันตุ ปัจจิมรัตมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัตมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัตมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันเจเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยเคราะห์วันให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้คลายเคราะห์ปีให้หายเมื่อน้ำดับไฟ วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังพระวันตุเตระขันตุสุระขันตุ อุดรรัตมิงพระพุทธคุณังอุดรรัตมิงพระธรรมเมตังอุดรรัตมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยเคราะห์วันให้